บนความงามของธรรมชาติที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ก่อให้เกิดเป็นดุลยภาพแห่งชีวิต ด้วยระดับพื้นที่ภูเขาสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,500 เมตร และสภาพอากาศที่มีความเย็นตลอดทั้งปี ที่นี่จุดกำเนิดกาแฟอาราบิก้าพันธุ์ดีที่มีเอกลักษณ์พิเศษหอมกลิ่นของดอกไม้ป่า กาแฟออร์แกนิกที่มีมาตรฐานรองรับ และมีการดูแลใส่ใจตั้งแต่การปลูกจนถึงกระบวนการคั่วที่เหมาะสม ข้าวก่ำดอยสะเก็ด ข้าวพันธุ์ดีที่มีคุณค่าต่อร่างกาย กาแฟดริป กลิ่นรสข้าวก่ำวิสาหกิจชุมชน กาแฟสดแม่ตอน ที่มีเอกลักษณ์กลมกล่อมแบบฉบับกาแฟดริป ส่งตรงถึงมือผู้บริโภค ด้วยแพคเกจจิ้งที่ทันสมัย สะดวก ไม่ว่าจะที่ไหน เวลาไหน สามารถเต็มอิ่มกับอารมณ์กาแฟดริปได้อย่างละมุน กาแฟดริปกลิ่นรสข้าวก่ำวิสาหกิจชุมชน กาแฟสดแม่ตอน
สนับสนุนโดยกองส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน กรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินงานโดย ศูนย์นวัตกรรมอาหาร และบรรจุภัณฑ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่